Enemy spotted. Last player standing.
ตายครับ ตายสองครับ
One enemy remaining.
มาแล้วเพื่อนเห็นแล้วครับผม ตายหมดครับผมวู้สุดยอด Yeah. สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนี่ผม gongza นะครับวันนี้ท่านในเกม Valorant กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ฮะก็จะมาเล่นโหมดหนึ่งที่ผมว่าบางคนอาจจะไม่เคยเล่นด้วยซ้ำนะบางคนที่เล่นเกมนี้อาจจะไม่เคยเล่นด้วยซ้ำครับเป็นโหมดที่ชื่อว่า spike rush นะครับเป็นโหมดที่เล่นแบบแป๊บเดียวจบไวนะครับไม่ใช้เวลานานเหมือนโหมดปกตินะครับผมโอเคกดเข้าเกมเลยครับไม่พูดเยอะหาห้องกันดีกว่านะครับ มาครับผมเจอห้องแล้วฮะก็เจอห้องไวเหมือนกันนะครับโหมดนี้ก็เป็นโหมดที่แบบสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากเล่นแบบรวดเร็วอ่ะแบบไม่ใช้เวลานานนะครับอยากเล่นแบบเฮ้ย เน้นแบบแมตช์หนึ่งใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวอะไรอย่างนี้ซึ่งโหมดนี้นะครับก่อนจะเข้าไปนะครับจะมีการก่อนจะเข้าไปอธิบายนิดนึงผมเคยเล่นแล้วนะครับโหมดนี้เข้าไปปั๊บใช่ไหมก็จะมีการสุ่มอาวุธครับซึ่งทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าจะได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็น item พิเศษที่เราจะเก็บเนี่ยแล้วจะเพิ่ม เอ่อ status ต่างๆเช่นแบบเก็บปั๊บ ultimate เต็มเลยเก็บปั๊บฟื้นฟูชีวิตเก็บปั๊บทำให้ศัตรูแบบมีเสียง หวาดระแวงอะไรพวกนี้ครับก็จะมีอธิบายตามทางขวาเนี่ยความเร็วสูงคือกดใช้แล้วตัวจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ชะลอการเสื่อมสลายก็คือศัตรูทั้งหมดจะได้รับ เก้าสิบ damage ชั่วคราวเวลาแปดวินาทีหลังจากนั้นก็มี delay เล็กน้อยอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะมีเขาเรียกว่ามี item ที่ทำให้การเล่นเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแล้วฝั่งบุกนะครับจะมีระเบิดทุกคนนะครับทุกคนมีระเบิดหมดเลยในฝั่งบุกนะไม่ต้องห่วงว่า ใครตายแล้วระเบิดตกต้องไปเก็บไม่ต้องห่วงครับทุกคนมีระเบิดสามารถวางระเบิดได้ ทุกคนนะครับนี่คืออธิบายคร่าวๆของโหมด ในนี้ฮะก็จะมีครับเนี่ยทุกคนก็ได้อาวุธเดียวกันหมดเลยนะฮะและระเบิดจะมีทุกคนนะครับ คือไม่ต้องห่วงเลยฝั่งบุกนี่ไปไหนทุกคนวางระเบิดได้หมดนะฮะ โอเคนะแล้วก็ใช้เวลาในการรอถือว่าเร็วมากนะครับนี่นี่แป๊บเดียวนะเริ่มแล้วนะฮะ item ก็จะขึ้นทางใน map นะฮะอาจจะมีบอร์ดไหมฮะอ่าก็จะมีนะเป็นเลือดนะครับกดใช้แล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นถ้าเกิดเก็บนะ แล้วไม่ต้องซื้อ skill นะครับคือได้เลย
Enemy spotted.
โอเคเพื่อน โอเคครับผมอุ้ยมันมันเล่นถ้าเล่นควันก็ไม่ควรไปครับ
Cutting their vision.
ข้างหน้ามีมีตัวอยู่อะ ตายครับ
True brick.
โอเค overheal มาแล้วฮะ ตรงนี้มีตัวครับ
Still in sight.
ตายสองครับ
One enemy remaining.
ไปฮะลองหนมาฮะ จะมา plant ถ้าไม่หรอก plant ดิเพื่อน โอเค plant ครับ มา อึ๊บ
Spike planted.
โอเคฮะตัวสุดท้ายครับเรน่าฝั่งตรงข้ามครับเรียบร้อยครับผมอ่าชนะฮะจบรวดเร็วนะครับ ultimate จะมาแล้ว <laughs> รวดเร็วมากครับทุกคน ไปฮะลุยต่อครับยี่สิบสามวิไปลุยเลยตัดไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องรอนานนะทุกคน มาครับร้อยนัดเหมือนกันนะทุกคนทุกคนใช้ร้อยนัดเหมือนกันหมดนะ โอเคเรน่าอยู่ตรงนู้นนะฮะโอ้โหกดค้างกันไปเลยฮะ โอ้ยิงกันใหญ่เลย มีตัวอยู่ทางซ้ายครับได้ยินเสียงอยู่
Still in sight.
ตายครับ โอเคดูดให้เลือดเต็มก่อนเต็ม ultimate มาแล้วนะฮะ plant ครับ โอ เคฮะ
Spike planted.
ultimate เลยแล้วกันครับมา น่าอยู่ข้างบนครับผมว่า ติ๊กไว้ก่อน reload ไว้ก่อนครับเอากระสุนให้เต็มไว้ก่อนฮะ ถ้ามาข้างบนเราก็น่าจะเห็นนะ ultimate ผมเอาไว้ดูนะเพราะว่า ultimate มันอยู่นานพอสมควรเลย มาแล้วครับ
See nothing. Enemy spotted.
ตายครับ
Last player standing.
ตายสองครับ
One enemy remaining.
Out of charge.
มาแล้วเพื่อนเห็นแล้วครับผม ตายหมดครับผมวู้สุดยอด เย้
Last round in the half.
ไปฮะ ปืนใหม่
There can only be one
โอเคครับผมปืนนี้
I'm coming for you.
เป็นปืนที่ผมว่าทุกคนหลายๆคนน่าจะเล่นกันนะครับกระบอกนี้กับอีกกระบอกหนึ่งนะครับโอเคไปฮะลุยเลยแล้วกันนะไม่เสียเวลานะทุกคน ไปครับผม กดควันมาอีกแล้ว โอเคเก็บ มีตัวอยู่ข้างหน้าครับ โดดขึ้นมาแล้วด้วยฮะ reload ครับอืม
Done.
ตายสองครับ แทนเลยแล้วกันฮะ
Spike planted.
เราแพนแบบไม่ให้เพื่อนมาแล้วครับรู้สึกว่ามันจะรอบสุดท้ายแล้วมันจะสลับฝั่งครับ
One enemy remaining.
โอเค ultimate เลยแล้วกันนะ รอครับ ultimate รอฮะเผื่อมีตัวมาครับรู้สึกว่าจะเล่นสี่เกมเองนะเท่าที่ผมจำได้นะครับ ใครสี่เกมก่อนชนะนะเท่าที่ผมจำได้นะตอนนี้ก็รอศัตรูมาครับชิวๆฮะ ขอดู ultimate เหมือนกันนะ น่าอยู่ทางนี้ผมว่า
Blind.
สวยครับ สวยงาม เห็นฝั่งไหมจำได้ว่าเปลี่ยนนะ เห็นไหม เปลี่ยนแล้วครับเราเล่นลูกซองครับ
Switching sides. Match point.
อ่าแล้วรู้สึกว่าเท่าที่ผมดูนะฮะ รู้สึกว่าเกราะเนี่ยจะให้ เป็นแบบเกมเกมแรกเนี่ยจะไม่มีเกราะให้เกมสองจะมีเกราะยี่สิบห้าเกมสามจะมีเกราะห้าสิบก็คือเป็นร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้ครับโอเคเป็นเป็นเป็นลูกซองเลยนะเล่นยากอยู่เนี่ย มีอันนี้ให้เก็บด้วยนะฮะ โอเค
Cutting their vision.
เก็บดีไหม เก็บไว้ละ โอเค ไปขวาเหรอครับ ใช่ครับไปขวาครับ ข้างหน้ามีตัวฮะ ทางขวาเลยฮะ reload ครับ โบ๊ะโบ๊ะ บ้าเอ้ย reload ก่อน ไอ้บ้าเต็มซ้ายขวาหน้าหลังเลยผม ลูกซองไงคือใช้ว่าลูกซองอ่ะ ปังปังอ่ะเพื่อนปาติด เอ้าไม่ระเบิดด้วยนะ อุ้ยไม่ตาย
Thirty seconds left.
ลูกซองนะทุกคน ผมยิงไปโอ้ย โดนแค่ แปดสิบเอ็ดเองเหรอครับน้อยจัง
Last player standing.
ผมยิงไปตั้งเยอะนะเมื่อกี้ โซว่าโดนแค่แปดสิบเอ็ดเองเบาจุง แพ้แล้วฮะโอ้โหหนึ่งต่อสามครับ
Spike planted.
บอกเลยว่ายากมากครับ skill ไม่มีด้วยฮะ ที่ไม่มี skill นะทำไมเพื่อน โอ้โหตายครับอย่างนี้สภาพนี้น่าจะไม่รอดแล้วโบ๊ะเรียบร้อยครับผม อ่าโอเคโอเคลูกซองนี่บอกเลยว่าอย่าให้ผมเล่นเลย <laughs> ยิงไม่โดน <laughs> สองนัด ด้วย
I saw their desperation.
สรุปมาเล่นสามหรือสี่นะไม่มั่นใจแล้วล่ะ นะเมื่อกี้น่าจะพูดผิดนะลูกซองอีกแล้วนะครับโอเค ไปฮะลุยเลยแล้วกันทุกคน อาจจะห้าก็ได้นะเออไม่มั่นใจอ่ะผมว่าน่าจะห้าแล้วล่ะเท่าที่ผมดูนะฮะก็ถ้าห้าก็โอเค ข้อมูลผิดนิดนึงเพราะเล่นไปหลายเกมแล้วไม่ค่อยดูสกอร์ครับชนะบ่อยแล้วดิ <laughs> ปากดีเฉย โอเค น่าจะไปขวาครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เห็นแค่นี้เลยเหรอ ขวามาฮะ เฮ้ยทำไมเสียงมันมั่วจังอะ โอ้เสียงเดินเหมือนเสียงเดินหลอกเลยครับ อ๋อเก็บแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เองครับ น่าอยู่ฝั่งนู้นล่ะ ไปดีกว่าครับ โอเคผมว่าผมอ้อมทางนี้ดีกว่าฮะ
Still in sight.
มันหนีไปแล้ว มีคนเก็บ อีกแล้วอ่ะ
Thirty seconds left.
ตายครับ แล้วแล้วผมล่องหนทำไมเนี่ย มีตัวอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย ใช่ปะ แพ้แล้วปะ
Spike planted.
แพ้แล้วครับ A ครับ
Cutting their vision.
โยนไปก่อนฮะ เดี๋ยวน้องมันต้องยิงแหละถ้ามันอ่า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  ตายครับ
One enemy remaining.
สวยครับผมตัวท้ายอยู่ไหน อุ้ยบ้าเอ้ยยิงไม่ทันสวยครับแก้ทันละเรียบร้อยครับผม สุดยอดสุดยอดสุดยอด เออนี่สลับปืนยิงด้วยโหโคตรคูลเลย very good อ๋อสี่เกมจริงนะผมจำถูกแล้วเห็นไหม
Defenders win.
เออผมก็จำผิดจำถูกแล้วครับ เรียบร้อยครับผมหมดจบไปหนึ่งเกมนะแป๊บเดียวครับสี่เกมสี่เกมจบเกมเลยเห็นไหมไม่ต้องเสียเวลาเล่นนานนะครับไม่ต้องเล่นแบบเป็นชั่วโมงคือครึ่งชั่วโมงนะครับเล่นประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็จบเห็นไหมหนึ่งเกมรวดเร็วทันใจนะครับ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวต่ออีกสักเกมแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะสั้นไปนะครับ โอเคครับผมลุยกันต่อฮะก็เรียกได้ว่าเกมใหม่นะครับก็ <laughs> เทพเลยนะฮะได้ปืนเดิมด้วยนะครับแล้วก็ด่านเดิมด้วยนะครับแม่ โอเคนะครับผมชอบเล่นเรน่านะเพราะว่ามันเออมันมีอัปเกรดปืนด้วยนะทุกคน เห็นไหมฮะถ้าเกิดซื้อไปเก็บปุ๊บมันจะเป็นปืนใหม่ ultimate มาเลยแล้วกันทุกคน
My ult ready.
Ultimate is ready ultimate แล้วกันครับมา ตายครับผม
No.
สุดยอดครับ อะไรแข็งๆเนี่ยเพื่อน หวานระแวงทันทีวางก่อนครับ
Spike planted.
โอเคเสียงต่อใครต่อใครไม่รู้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราน่าจะมาดักรอแล้วครับ ท่านผมจะมาข้างบนครับ อุ้ยอุ้ยกับตาย โอเคฮะลองหนไปก่อนฮะ มาดักคนตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยดักมันมานู้นแล้วว่ะสองตัว บ้าเอ้ย ตายครับ
One enemy remaining.
ไม่มีใครมาแก้นะ เหลือสี่แล้วอ่ะไอ้กระสุนเหลือสี่แล้วอ่ะ น่าจะรอดแล้วครับไปแล้วครับ บุ้มบั้มรอดแล้วไง มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อนเพื่อนข้ามมาได้ไหมเออเพื่อนตายแทน
The enemy only looks composed.
อุ้ยสไนครับคราวนี้โอ้โหสุดยอด
Their hearts tell a different
บอกเลยว่าดุเดือดแน่นอนผมบอกเลยยิงไม่โดนนะผมอะ <laughs> ไปครับผม เฮ้ยมีพารานอยแล้วอะ อันนี้ดีนะผมว่า
Cutting their vision.
เก็บให้มันมองไม่เห็นครับเอ้ากดผิดกดกดเก็บสิ แป๊บหนึ่งเพื่อนเออ <laughs> เดินไม่ดูเอ้าไปไหนหมดอ่ะ เตรียมตัวมืดเลยเพื่อน
Still in sight.
มืดแล้วแพนเลยไหมเพื่อน เพื่อนแพนไหมอ่ะผมแพนก็ได้อ่ะถ้าเพื่อนแพนผมแพนให้ก็ได้อ่ะเพื่อนเขาไม่รู้ว่าเขามีระเบิดนะฮะมีระเบิดทุกคนนะ
Spike planted.
โอเค
Joke's over! You're dead!
ฝั่งนู้น ultimate นะฮะ
Enemy spotted. Enemy spotted.
ตายครับ
You're done.
ตายครับตายสองครับขอเลือดหน่อยแล้วกันเพื่อน ตายสามครับผม
One enemy remaining.
reload มา ultimate มาเลยเพื่อนมา อ้าวหมด ultimate <laughs> ทำไมเนี่ยโถ่เอ้ยอุตส่าห์ ultimate ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Last round before the switch.
ไม่เสียดายครับมันเป็นโหมดชิวๆเล่นสนุกนะฮะ <laughs> ไปครับผม พารานอยอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเพื่อน มันโดนเนี่ยรู้ไหม สวย หวาดระแวงแล้วเพื่อน พุทโอเค reload แป๊บนึงเพื่อน ไปแล้ววะ ตายครับ plant ก่อนครับผม <laughs> ไม่มีใคร plant เหรอผม plant คนเดียวปะขอบคุณครับเฮ้ย ฝั่งนู้นเก็บฟื้นฟูพลังชีวิตครับ ฟื้นฟูทั้งทีมนะผมว่านะครับ โอเมนอยู่ A ฮะผมเห็นอยู่ โอเคยิงไว้ก่อนครับ มันเดินมาจะได้โดนครับ เฮ้ยเพื่อนตายฮะเอ้าโถเอ้ย กำลังมองมองซ้ายไม่เป็นไรน่าจะได้ครับ
One enemy remaining.
แล้วเปลี่ยนฝั่งแล้วดิ น่าจะได้แหละโอ้ถ้าเพื่อนมาขนาดนี้โอ้โป๊ะปะโป๊ะปะไป แกทันไหมเพื่อนแกทันไหมเพื่อนยังไงดี ฝั่ง ultimate ครับฟีนิกซ์ ultimate มาแล้วฮะแล้วยังไงดีฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ ยิงตายด้วยแล้วเพื่อนเราบอกว่า
Last player standing.
เอาเถอะสองสามชีวิตยังไงก็ระเบิดครับบัมเข้ามาครับผม เรียบร้อยครับ สลับฝั่งกันทุกคน มาครับเรามาอยู่ตรงโอ้ยพารานอยแล้วข้างหน้าดีนะผมว่าเป็นอะไรที่ทำไม่ดีมากครับศัตรูมองไม่เห็นเลยอะ เก็บก่อนครับเก็บก่อนครับเก็บก่อนครับนี่หวานระแวงไปดิเพื่อน บอกเลยอ่ะมึนผมบอกเลยว่ามึนครับ โอ้โห คือผมเดินมาพอดีไงไม่ได้เสียงพอดีเลย คือเมื่อกี้ผมเดินไปดังคลับแคลบมันได้ยินเสียงครับซึ่งจริงๆมันฟังยากนะ ให้เพื่อนยิงกันบ้างไงเรายิงมาเยอะแล้วนะครับ หวาดระแวงทันทีว่ะ เราโดนเหรอมันโดนครับ น่าจะแพลนปะ
Spike planted.
เฮ้ยคนนี้เขามีขวานด้วยโคตรเท่เลยครับ สายเปย์หรือเปล่าน่าใช่นะวางอยู่ที่อยู่ที่ บี นะ สวยครับ
One enemy remaining.
ซ้ายมีอีกตัวเพื่อนกระสุนเหลือหนึ่งเพื่อนกระสุนเหลือหนึ่ง แล้วไปเพื่อนไม่ดูกระสุนเลยครับผมเดินไปอย่างนั้นก็เรียกว่าแห้งเนี่ยฮะโอ้โหแล้วเหลือต้องแล้วเพื่อน เอ้า ไม่รู้เหรอว่าอยู่บีอ่ะเอ้า แล้วเศษเอ้าเศษยังไงดี เศษแก้แล้วโอเมนน่าจะเดินเข้ามาข้างในแล้วครับ เอ้า เอ้านี่ยังจะกดควันอีกเหรอ อ๋อยิงควันมาแบบหาไม่เจอเออแก้ต่อหน้าต่อตาเออดีครับผม
Defenders win.
<laughs> เออแก้ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยก็ได้นะทุกคน เรียกว่าไม่ต้องคิดเยอะยิงกันไปเลยเราแก้ให้จบครับ สุดยอดสุดยอดนะสุดยอด โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วฮะกับโหมด Spike Rush นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโหมดที่สนุกดีแล้วก็แบบเล่นว่าไงอ่ะมันมันแป๊บเดียวจบมันเล่นแบบเฮ้ยแบบเข้ามาเล่นสักหน่อยเล่นสักเกมสองเกมอะไรอย่างเงี้ยเออแบบไม่ใช้เวลานานนะครับก็ถือว่าเป็นโหมดที่สนุกดีแล้วก็ใช้ไหวพริบในการเล่นค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันต้องเล่นอาวุธที่เลือกเอาไว้และทุกคนมีอาวุธเหมือนกันหมดนะครับก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นฟรีอยู่แล้วเนาะก็ลองเล่นกันได้โหมดนี้ก็เป็นโหมดเล่นสนุกสนุกดีนะครับผมโอเควันนี้คงมีแค่นี้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกล้องซ่าที่ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคน สวัสดีครับ